ฮัลโหลนี่เสียงกันใช่ไหม โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด กดเข้ามาดูคลิปผมใหม่นะครับ <laughs> เราเล่นนะผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม TyPoMan ก็ไปกันเลยครับ เกม TyPoMan เกมนี้ก็จะเป็นเกม puzzle เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับผมเรื่องเราจะได้รับบทเป็น วีรบุรุษที่ทำมาจากหมึกนะครับ ที่ประกอบด้วยตัว H ตัว E ตัว O และก็อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นตัว R หรือตัว P นะครับ แต่ว่าผมตอนสุดท้ายมันน่าจะเรียกว่าฮีโร่ครับผม drop ครับ drop ลงไปข้างล่างครับ เนี่ยครับ drop ไปข้างล่างแล้วก็จะไปเจอตัว E อืมแพลงไม้แผ่นไม้ ดีไงตัว E ปึ๊บมาแล้ว กระโดดไปใช่กระโดดไป นี่ครับแพลตฟอร์มที่แปลว่าแบบพวกพื้นที่แพลตฟอร์มอะไรเงี้ยครับ นั่น ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ฉันคือไทโปนี่ไงครับ ที่เราได้เจอตัว H นะครับผมจะเล่นเป็นฮีโร่กับ กับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปึ๊บนี่ครับ ขึ้นไปสิขึ้นไปขึ้นไป เออเปิดคลิปยังวะโอเคเปิดแล้วใช่ไหมโอเคครับงั้นก็เปิดคลิปดีกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม TyPoMan Mobile นั่นเองครับ เออเราไปข้างล่างแล้วเนี่ยครับเราก็จะได้ร่างใหม่แล้วครับร่างที่มีแขนตัวขาหัว แต่มันจะมีแขนอีกข้างหนึ่งครับ ไม่ไม่ไม่ spoil ครับเล่นไปเรื่อยๆครับผม ไม่ spoil ไม่ spoil โอ้โหเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราฝึกใช้ตัวอักษรนะครับ มันก็ต้องเอาตัว H ออกมา ตัว S เอามาครับผม เอามาต่อตรงนี้ให้มันกลายเป็นบันได แล้วเราก็โฮนึโฮ ปุ๊บเนี่ยผมเป็นไง puzzle ครับบางครั้งยูก็ต้องใช้ ความรู้ เอ้ยต้องใช้ไฮครับ หรือว่าจะเป็นเรียกว่าคำใบ้ มันไม่ใช่คำใบ้ มันคำใบ้นิดหน่อย โอเคครับริเวอร์ครับ คันโย โอ้โห ทุกอย่างประกอบไปด้วยภาษาครับเกมนี้ สิ่งที่ไม่ประกอบด้วยภาษาก็คือบ้านเมืองครับ ถ้าบ้านเมืองประกอบด้วยภาษานี่ ความคิดสร้างสรรค์เขาดีมากเลยนะคนสร้างเกม อ่านี่ไงแค่นี้อันนึงของเราแต่เราเอาไม่ได้นะครับ อ๋อ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวตะขาบมาเห็นไหมนะครับนะ มันสร้างมาจาก คำว่า greed ครับผม ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ อยู่ในด้าน evil นะครับ อยู่ทางด้าน bad นะครับ อยู่ทางด้านศัพท์ไม่ค่อยจะดี แต่คำว่า good เนี่ยเป็นศัพท์ที่ดีๆนะครับผม ตอนมันจะมีตอนสู้กับบอส แต่ก็ไม่อยาก spoil ครับผม ตอนสู้กับบอสมันจะเป็นสิ่งที่สู้นานมากครับผม คือต้องตัดเป็นช่วงๆในคลิปเลยอะเออ นี้เราอยู่กับ TyPoMan part แรกครับ ถ้าได้ยินเสียงผมก็ดีครับผม ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเพิ่งกลับมาแล้ววันนี้ผมก็ไม่มีการบ้านด้วยนั่นคือข่าวดีคือเราจะอัดเกมได้เกือบจะทั้งวัน โอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ผมก็ลืมนะครับ สร้างมาจากอะไร เดี๋ยวต้องไปดูใน chapter ที่สามครับผมมันจะมีอยู่ ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันสร้างมาจากอะไร ผม chapter ที่ไหนไม่รู้ ลืมไปแล้วโอ้ไปเลยไปเร็ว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  ไป กินไปแล้วอึ๊บขึ้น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  on นะครับ ที่แปลว่าบนหรือว่าเปิดหรือว่าสวมใส่ครับผม turn off turn on turn off อะไรเงี้ยครับ เย่วันนี้มันรอดแล้วครับ craft ที่แปลว่าแบบประดิษฐ์ craft ออกมาอะไรเงี้ย new word คำศัพท์คำใหม่ อ๋อคำนี้ผมรู้ครับว่าต้องใช้คำว่าอะไรครับ ใช้คำว่า down เพื่อที่จะให้ไอ้ที่ river ที่มันขึ้นไปเนี่ย มันลงมานะครับหรือใช้คำว่า down ครับผม down ที่แปลว่าลงมาครับผม down ที่แปลว่าลงมา sit down นั่งลง ไป ไปต่อโอ้สี่นาทีแล้ววะเนี่ยทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมโคตรจะหัวร้อน แล้วแบบว่าต้องตัดคลิปเพราะเพราะว่ามันเกมนี้มันจะมีเบรกใช่ไหมครับ ที่แบบ เอ่อ TyPoMan want some little want need to break a little break <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับ ที่เราต้องดูโฆษณาเราถึงจะเล่นมันต่อได้ถ้าเราตายหลายๆครั้งนะ ใช่เราก็ต้องหาอันนี้น่าจะแปลว่า grab ครับผมเอ้ย grab นะครับ หยิบจับอะไรเงี้ย G R A B ครับ grab มันจะมีอันหนึ่ง drain นะที่แปลว่าดูดน้ำให้มันแห้งอะ งอไปแล้ว เอานั่นไงตก นี่แหละครับ นี่แหละครับผมแล้วก็ เนี่ยครับมันจะขึ้นว่า นี่ครับ TyPoMan need a little break ตัดคลิป โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับกับ เมื่อกี้นี่มันเกือบจะถึงตัว B อยู่แล้วป่ะ อ๋อ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ มาอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โป้งไปอืมอืมอืม โอ้เพลงมาแล้วติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย พอดีมีงานทอดกฐินแถวแถวบ้าน ไม่ใช่แถวบ้านอะบ้านเลยเนี่ย อยู่ที่วัดเนี่ยเอ้ยเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว ว่าจะไม่ได้ยินเสียงกันนะครับ ไม่งั้นมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วคลิปผมก็จะเป็นแบบว่า ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ โอ้คำนี้ครับคำว่า turn นะผมคำว่า turn ปึ๊บมานะครับ เราต้องเอาตัว T มาเพื่อคำว่า turn นะครับ ที่แปลว่าแบบ turn หันกลับอะผมเคยเรียนวิชาคอมพิวเตอร์แล้วมันมีคำนี้อยู่ ชุบปุ๊บ อืม แล้วก็ก็เปลี่ยนครับ T U R N turn หันหรือหมุนนั่นเอง เออ ใช่เหรอ แล้วทำไมมันลงมาได้อะ turn down อ่ะ <laughs> เออ บันไดนี่ก็สร้างมาจากตัว H นะครับ โอ้โห สร้างมาจากตัวสองเกือบจะหมดยกเว้นบ้านเมืองแล้วก็พื้นดินอะไรเงี้ย มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากรอบ ถ้ามันกินตัวดีไปมันจะตาย เพราะว่าตัวดีมันเป็นศัพท์นำหน้าของคำว่า dead นะครับ dead มันก็จะเขียนได้หลายแบบมั้ง D E A D กับ D E A T H เออผมเกือบจะบอกไป มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า quotation นะผมที่มันจะให้เราเก็บครับ ผมจะไม่เน้นเก็บ quotation นะครับ เกมนี้ผมจะเน้นผ่านนะผม เพราะว่ามันมี quotation ที่เก็บยากมากๆอยู่ครับผม เออปุ่ม quotation ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ อะไรบางอย่างครับ โอ้ อันนี้อีกแล้วเหรอ ผมจำสิ่งนี้ได้ สิ่งนี้เรียกว่า chopper มันต้องทำไงวะ เราต้องทำงี้เหรอ จุ๊บปุ๊บ ไปไปไปเรียบร้อยครับผม <laughs> ผลง่ายมาก แล้ว puzzle เกมนี้มันไม่ค่อยยากครับผม อ้าวไอตัวนี้มันมาอีกแล้ว วิ่งดิ วิ่งดิเอวิ่งวิ่งวิ่งดิเอวิ่งวิ่ง ไปเลยไปเลยเปิดประตู เปิดประตูว่าเบิกเบิกเครื่องอาหารหัวสุนัขมาแล้ว มันคือเครื่องอาหารโอ้ตัวที่สองมาอีก เออไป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 เปิดประตูอ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ย โอ้โอ้โอ้เออมันดูดไปแล้วเออพ่นมันพ่นอะไรใส่มันก็ไม่รู้ โอ้ไม่นะ นั่นมันมาแล้วโอ้ตายหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย ผมจะไม่เน้นเก็บ quotation ครับจำไว้ ไปไปกระโดดข้ามไปเลยปุ๊บ พรุ่งนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจครับ ไม่สิพรุ่งนี้ เร็วเร็วเปิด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 ไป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 ข้ามข้ามเออไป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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันโอ้สามตัว เออสวยแล้วไงตันอ้าวนี่ครับมีนางฟ้ามาช่วยเราครับ อืมนางฟ้ามีปีกด้วยถ้าเรามีปีกบินได้แบบนี้ก็ โอ้โหฆ่าสัตว์ประหลาดพวกนี้ให้หมด มันก็จะทำให้เราตกลงไปข้างล่างครับ มา เออไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ chapter complete โอ้ hero dead นะ hero dead ศูนย์ ล่าสุดก็เพิ่งตายไปไม่หรอ quotation ฟาว อ้าว quotation ฟาวสามนี่ไม่แอบเก็บมาแล้ว ก็ผมก็ไม่ได้ตัดคลิปนะแอบเก็บมาแบบ นี่แล้ว เออผมเขาเล่นจบมั้ง เออ chapter หนึ่งครับที่จริงผมก็ไม่รู้ว่าคำศัพท์พวกนี้คืออะไร C H A P T E R O N E chapter ที่หนึ่งก็เพิ่งมารู้ตอนนี้แหละ อืม ไปได้ใช่ไหมพวกนี้อ้าว ไปเลย อืม open ไง เออ เอาคำว่า open ครับ อันนี้ เอาไปสร้างคำว่า open นะที่แปลว่าเปิด เทียบ open ไป เปิดแล้วนะครับ นี่ไงกรอบครับผม ผมเรียกตัวนี้ว่ากรอบมา G O B O E D ผมเรียกคำนำหน้าครับกรอบ P O B อืม อืม ค่อยๆกระดิบมันน่ากลัวจริงๆเลย คือส่วนตัวผมก็เป็นคนที่กลัวสัตว์ผู้จำพวกหนอนอยู่แล้วนะ โอ้ นั่นไง นั่นไง no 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 ลองกระโดดลงไปในปากมันดิ บอกเลยว่าสดชื่นครับ ข้างล่างครับ ข้างบนน่าจะเป็น quotation ใช่ ข้างบนเป็น quotation ครับ โอ้ นี่อีกแล้วหรือ นี่อีกแล้วหรือ โอ้ นี่ครับ เราต้องเอาตัว N ไปตรงนู้นนะ แต่อันดับแรกต้องเอาตัว D มาฆ่ามันก่อนนะ อืม เนี่ยเราตัว D มาฆ่ามัน ไป งับ เรียบร้อย มันคือสัตว์ประหลาดอะไรนะ กินตัวดีแล้วตาย ไป ออนนะผม เรียบร้อย โอ้ย ไปกันเถอะ โอ้ my god อ๋อตกใจหมดที่ว่าจะถูกขัง อืม โอ้ตรงนี้มีแก๊สครับ ลงรีบวิ่งผ่านอย่าไม่งั้นเราจะตายจากแก๊ส เออ การบ้านผมก็มี G A S V ครับที่มันแปลว่าแก๊สในเกมนี้คำว่าแก๊สเนี่ย มันคือแบบเป็นการแบบพวก อะไรเนี่ยนะครับสแปนที่จริงมันเป็น snap ครับผม snap dragon ทุยนะมัน Plants versus. Zombies แล้ว ไม่ได้อัด Plants versus. Zombies นานครับช่วงนี้ เนื่องจาก ไม่มีใครดู ผมอัดให้เพื่อนผมดูครับเพราะเพื่อนผมขอมา อืม ดี ตัวโอคิดว่าจะดีเหรอ มันคิดว่ามันเนียนครับคุณผู้ชม มันคิดว่ามันเนียนตัว O D O W N ครับ ดาวครับ ที่แปลว่าลงครับให้บันไดมันลงมาแล้วก็ ไปข้างบนครับผมไปเอาตัว O ครับทำให้มันเปิดออนนั่นเอง เมื่อเปิดออนแล้วไม่ได้มีข้อดีอะไรเลยนะครับผม นี่ครับผมข้อดีของมันก็คือ นี่มันทำให้ตรงนั้นค้างได้ครับผมตกลงไป ครับเราต้องดูจังหวะให้ดีๆนะครับผม มันจะมีจังหวะที่ตรงนั้น จุ๊บปุ๊บมาแล้ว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  snap snap อย่าพึ่งนะ snap dragon snap dragon อย่าพึ่ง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  จุ๊บเออ หายใจหายใจหายใจ หายใจเออ โอ้ รอดมาอย่างหวุดหวิดครับ อันนี้อีกแหละผมเกลียดอันนี้มาครับ คัดนะครับที่มันจะบีบอัดเราเฮ้ยเราตาย นั่นข้างบนมี condition ด้วยแต่ผมไม่รู้ครับไปเก็บยังไปเก็บยังไง อืม อันนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ my god อ่ะ ครับ ที่มันแปลว่ายกครับอันนี้ มันจะยกอันนี้ขึ้นเอ้า อ่ะยังไม่มีฤทธิ์อีกระยะไกลเกิน ไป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  เออจะพอไหมเนี่ยจะพอไหมเนี่ยเออ เอ้า น่ะ โอเคผม ไป ในเวลาจะไปไปกับก๊าซนะครับผมคำว่าก๊าซนี่ครับแก๊ส ในภาษาอังกฤษที่ผม ที่ครูที่นี่ได้ทำ มันก็มีคำนี้นะครับแก๊สแก๊ส ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าโอ้ โอ้ my god โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ TyPoMan นะครับไปแล้วบ๊ายบาย ไม่ต้อง บอกให้มี part ต่อไปก็ได้นะครับเพราะผมทำอยู่แล้วไปละ